สวัสดีครับนักเรียน ภาพของภูเขาที่เห็นอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็คือภูเขาอกทะลุนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอะไรครับ
ใช่แล้วครับนักเรียนภูเขาอกทะลุเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง นะครับแล้วเราก็จะไปศึกษากันที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยหรือเรียกสั้นๆว่าทะเลน้อยนั่นเองครับ
ทะเลน้อยนะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของทั้งพืชและสัตว์นะครับ โดยนะครับจะประกอบด้วยนกน้ำชนิดต่างๆ มากมาย และก็พืชน้ำอีกมากมายหลายชนิดเช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะครับ ทะเลน้อยเนี่ยได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ เป็นแห่งแรกของประเทศไทยครับ
นะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมในการศึกษาในครั้งนี้นะครับก็มีหมวกนะครับแว่นกันแดดเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
กล้องส่องทางไกลนะครับที่ใช้สำหรับดูนกนะครับนี่ถามว่าทำไมต้องใส่กางเกงขาสั้นครับเพราะว่าสถานที่ที่เราจะไปนะครับก็คือเป็นบึงน้ำนะครับหรือเป็นทะเลสาบนะครับดังนั้นเนี่ยการใส่กางเกงขาสั้นนี่ก็จะสะดวกกว่านะครับ
ครับผมเมื่อพร้อมกันแล้วนะครับเราไปศึกษากันเลยครับ
การเดินทางของเรานะครับก็จะเริ่มต้นจากตัวเมืองพัทลุงนะครับโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 4048 นะครับพัทลุงควนขนุนนะครับระยะทางประมาณ 32 กิโลเมตรซึ่งจะใช้เวลาไม่นานนักก็จะมาถึงเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยครับ